สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับมุกอีกแล้วนะคะ คงไม่เบื่อหน้าตากันเนาะสำหรับเพจแม่บ้านดีๆค่ะ เป็นบริษัทจัดหางานนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบ อยากจะทำงานบ้านหรืองานพี่เลี้ยงน้องนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เลย เพราะว่าวันนี้มีงานดีๆถึง 4 งานเลยนะคะ งานแรกค่ะจะเป็นงานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงนะคะ สถานที่ทำงานอยู่แถวบางบัวทองนนทบุรีนะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000ไปจนถึง 18,000เลยนะคะหน้าที่หลักๆค่ะ คือเราดูแลน้องนะคะ เป็นหลักทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านด้วยเล็กน้อย มีวันหยุดให้ 4 วัน OT วันละ 500 ค่ะ งานที่ 2 จะเป็นงานแม่บ้านกึ่งพี่เลี้ยงอีกแล้วนะคะ แต่จะเป็นงานไปกลับสถานที่ทำงานอยู่แถวสุขุมวิท 39 นะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000ไปจนถึง 18,000เลยนะคะ หน้าที่หลักๆเลยก็คือดูแลน้องเป็นหลัก เวลาเข้างานจะมีอยู่ 2 เวลานะคะ สามารถเลือกได้ก็คือ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มครึ่งหรือ 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มครึ่งค่ะ มีวันหยุดให้ 4 วัน OT วันละ 500 ค่ะ งานที่ 3 จะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปนะคะ อยู่แถวร่มเกล้าเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000ไปจนถึง 16,000เลยนะคะ ขอคนรักสัตว์นะคะ เพราะว่าที่บ้านมีหมา 2 ตัว แล้วก็ต้องดูแลหมาด้วยหน้าที่หลักๆ เลยก็คือทำความสะอาดทั่วไป แล้วก็ทำอาหารพื้นฐานได้นะคะ มีวันหยุดให้ 4 วัน OT วันละ 500 ค่ะ งานสุดท้ายจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปนะคะ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000ไปจนถึง 16,000เลยค่ะ สถานที่ทำงานอยู่สมุทรปราการแถวพระสมุทรเจดีย์นะคะ หน้าที่หลักๆ เลยก็คือทำความสะอาดบ้านทั่วไป มีวันหยุดให้ 4 วัน OT วันละ 500 ค่ะสำหรับใครที่สนใจงานดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถเข้ามาสมัครงานได้ที่บริษัทเลยนะคะ อยู่แถวจรัญสนิทวงศ์82/1 ค่ะ สวัสดีค่ะ